นี่โทรศัพท์ฉันนี่ คุณกำลังทำอะไรอ่ะ
ครับ เครื่องนี้เหรอครับ แต่ว่าผมเพิ่งเก็บได้เมื่อกี้เองนะครับ มันใช่ของคุณจริงๆจริงๆเหรอครับ
ถ้าไม่เชื่อ ดูรูปหน้าจอโทรศัพท์ก็ได้ค่ะ
เออใช่คุณจริงๆด้วยครับ อ่างั้นนี่ครับ
ขอบคุณนะคะ นึกว่าจะหาไม่เจอซะละ ถ้าหายไปนี่แย่เลย ต้องใช้ข้อมูลสำคัญด้วย ยังไงก็ขอบคุณนะคะ
ครับ
คุณคะ
ครับ
อันนี้ฉันให้ค่ะ ตอบแทนที่คุณเก็บโทรศัพท์ฉันได้
อ๋อไม่เป็นไรเลยครับ แค่เจ้าของเครื่องได้โทรศัพท์คืนผมก็ดีใจแล้วล่ะครับ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ เงินแค่นี้ มันสู้กับโทรศัพท์ที่จะหายไปไม่ได้หรอกนะคะ รับไว้เถอะนะคะคุณ
ครับ
ว่าแต่ มาทำอะไรแถวนี้คะ ทำไมไม่ไม่คุ้นหน้าคุณเลยอะ
อ๋อ คือ ผมมาหาเก็บขวดไปขายนะครับ พ่อผมประสบอุบัติเหตุ ผมก็เลยต้องทำงานทุกอย่างเพื่อหาเงินไปรักษาพ่อนะครับ
เป็นคนกตัญญูจริงๆนะคะ รู้จักทำงานหาเลี้ยงครอบครัว
ก็ ผมมีพ่อคนเดียวนะครับ ถ้าผมไม่หา ผมก็ไม่มีเงินจะกิน แล้วก็ คงไม่มีเงินจ่ายค่ารักษาให้พ่อด้วยนะครับ
ท่านประธานคะ อืม ได้เวลาประชุมแล้วค่ะ
ค่ะ ฉันมีธุระต่อยังไงคุณก็สู้ๆนะคะ
ครับ
ไปค่ะ เช็คเอกสารด้วยนะคะคุณก้อย
ค่ะ ค่ะ อืม เออ
คุณก้อยคะ
คะ
ฉันรบกวนคุณ หาตำแหน่งงานในบริษัทเราให้หน่อยสิคะ ให้กับคนเมื่อกี้อะค่ะ
อืม ได้ค่ะ
ด่วนด้วยนะคะ
ค่ะ เป็นไงบ้าง งานที่ฉันหาให้สบายดีไหม
เออ สบายดีครับ ถ้าไม่สบายก็คงนอนอยู่โรงพยาบาลแล้วล่ะครับ
สบายดีนักใช่ไหม
ครับ
อ่ะ ฉันหักไว้สองพันนะ
ขอบคุณมากนะครับคุณก้อย เรียนมาน้อยก็ต้องโดนแบบนี้สินะ
คุณก้อยคะ
คะ
นี่เงินเดือนของคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะท่านประธาน อ่า
เดี๋ยวค่ะ คุณทำงานที่นี่สบายไหมคะ
ก็สบายดีนะคะ
งั้น สองพันเนี้ย ฉันขอเป็นค่ากาแฟหน่อยนะคะ
ทำไมทำแบบนี้ล่ะคะท่านประธาน
ทำไมจะทำไม่ได้ล่ะคะ ในเมื่อคุณก็ทำกับคนอื่นเหมือนกัน รู้สึกไม่ชอบใช่ไหมล่ะคะ คนอื่นเขาก็รู้สึกเหมือนกันค่ะ คุณก้อยเองก็รู้ว่าเขาต้องเอาเงินไปรักษาพ่อ แต่คุณยังจะโกงเขาอีก ถ้าคุณทำแบบนี้ฉันจะไล่คุณออกนะคะ
อย่าไล่ฉันออกเลยนะคะท่านประธาน ฉันขอโทษค่ะ
ถ้าสำนึกผิดจริงๆอ่ะ ก็เอาเงินไปคืนรปภเบส แล้วก็ขอโทษเขาด้วยนะคะ นี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะท่านประธานที่ให้โอกาสฉัน คุณคะ
ครับ
ฉันเอาเงินมาคืนค่ะ แล้วก็ขอโทษคุณด้วยนะคะ ที่หักเงินเดือนคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แต่คุณก้อยครับ ในนี้มันมีเงินเกินมา สี่พัน บาทเลยนะครับ
รับไว้เถอะค่ะ ถือว่าเป็นคำขอโทษจากฉันนะคะ
ขอบคุณมากนะครับคุณก้อย
หากไม่เคยคิดจะช่วยเหลือคนอื่น ก็อย่าไปเอาเปรียบและสร้างความลำบากให้ใคร